สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ วันนี้เปิ้ลก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เอาภาพบรรยากาศของการขายขายหมูปิ้งในช่วงกินเจนะคะ เทศกาลกินเจ วันนี้ก็ถือถือเป็นวันแรกของหลายๆคนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะล้างท้องมาแล้วสองวันนะคะ ก็วันนี้ก็จะเอาบรรยากาศคร่าวๆนะคะ เอาบรรยากาศคร่าวๆของเทศกาลกินเจนะคะ การขายหมูปิ้งในช่วงเทศกาลกินเจวันแรกเนาะ เอออย่างเป็นทางการนะคะว่าเออ ผู้คนส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่แถวนี้ต้องบอกว่าเขตพื้นที่แถวนี้นะคะ ก็คือหลังห้างฟอร์จูนเนี่ยบรรยากาศผู้คนจะกินเจเยอะไหมแล้วหมูปิ้งจะขายดีไหมนะคะ ก็ วันนี้ก็ได้เอาบรรยากาศคร่าวๆมาดูนะคะ เนื่องจากว่า แบตเราจะหมดนะคะ ก็ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะจะ เล่าให้ฟังว่า ประสบการณ์การขายหมูปิ้งในช่วงเทศกาลกินเจ ที่เปิ้ลมีประสบการณ์ถึงห้าปีนะประสบการณ์ส่วนตัวถึงห้าปีเนี่ยว่าแต่ละ แต่ละปีห้าปีที่แล้วกับห้าปีเนี้ยมีความแตกต่างหรือเหมือนกันไหมอย่างไร แล้วก็พร้อมกับวิเคราะห์กลุ่มคนกลุ่มลูกค้าให้ฟังนะคะ
ข้าวเหนียว
ไม้ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ไฟร้อนใช่ไหม ระวังนะลูก
ป้ามีน้ำเยอะเลย
อยู่ด้านนี้
น่ากินเลย
ถ้าอากาศฝนนะพี่เวลาย่างมันจะฉ่ำ
ฉ่ำใช่ไหมครับ
อ่ามันจะฉ่ำ
น่ากินชอบจิ้มน้ำ
เอาเอาไม้
เอาเอากี่ไม้ลูกสองไม้ครับข้าวเหนียวหนึ่ง
เอาแถวนี้ให้เลยจะได้
เราอุดจัง
ข้าวเหนียวหนึ่งนะ
ส่งยิ้มให้กล้องหน่อย
ส่งยิ้มให้กล้องหน่อยเข้าไปดูนะแม่ค้ากทม เผื่อโตขึ้นห้าปีสิบปีข้างหน้า
เข้าไปดูหน้ากล้อง
กี่ไม้คะ เพิ่มขายของลูก เท่าไหร่นะ เก้าไม้ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวค่ะหนู แต่ป้าให้ชิมได้ด้วย
ข้าวเหนียวห้า ของซักถุงดีกว่า <laughs> ใครมีค่ะกี่ไม้ค่ะ อ้าว จ้ะ ให้ข้าวเหนียวพี่เข้าไปหกเลยลูก
พวกยังไงอ่ะ
ร้อยยี่สิบห้าไอ้ร้อยสิบห้าบาท อืมแปดสิบห้า อืม มาอีกแล้ว
ห้าสิบบาทจ้า
ขอบคุณนะคะ มา ค่ะ ห่วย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  ฝนตกฝนตก ฝนตกในช่วงเทศกาลเจอืม
ฝนตกจนน่าเบื่อ เมื่อก่อนก็ตื่นเต้นตอนนี้น่าเบื่อ
<laughs> เมื่อก่อนตื่นเต้นอะไร
ก็รู้ว่ามันตกทุกปีแต่มันก็เมื่อก่อนมันก็ตื่นเต้นไงถึงรู้ว่าตกทุกปีอะ
อืม
อันนี้เบื่อละ ก่อนที่แม่ซื้อให้หนูตอนที่หนูอยู่ปหนึ่งอะ
ข้าวซื้อยา
เออเออเออเดี๋ยวค่อยซื้อ
ไหวไหวแค้นกัน
เพราะว่าเอาร่มไปโรงเรียนก็ไม่ไหวนะแม่กระเป๋าก็เปียกหมดมันหนา
เออเออเออ
ขี้เกียจซื้อใหม่ โอ้ยจะไปทำกันนานไม่ไหว ยายช่วยเช็ดก่อนไหม
แล้วมันจะ
พื้นมันสกปรกยาย ขนม
ขอขนมจ้าพี่นายสวัสดีค่ะ
ยา
ไปดิ
กำลังไป เท่าไหร่กันเนี่ย
ปวดหลังจังเลยพี่ วันนี้ไม่มีจ้ะพี่ไล
เอาว่าเอากลับบ้านเลยนะแม่
อะไรจ๊ะ
แม่ไม่เคยเอากลับบ้านเลยหาไม่เจอสักฟอง
เอากลับสิทำไมจะไม่เอากลับ
ทำไมหนูเจอแต่อันใหม่
บ้าเหรอ ไม่รู้ ก็ไอ้จ่ามันขึ้นอ่ะให้แม่ให้ไอ้จ่ามันเอาขึ้นไปอ่ะเวลาแม่ไม่ได้ขึ้นบ้าน เวลาขายของ
ๆแต่ก็ไม่เอาขึ้นแล้ว
ใช่ไหม มันเอาไว้ไหนไปถามมันนี้
นั่นน่ะสิ นอกบ้านก็ไม่มีไปดูแล้วเคยไปดูแล้วครั้งหนึ่ง แม่
กี่ไม้คะ ไหม ข้าวเหนียวไหม เราเตรียมใส่ถุงเลย ขอบคุณนะคะ กี่ไม้คะ ไม้ละสิบบาทค่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ฮะสองไม้นะสองใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ นะคะ หมูหกข้าวเหนียวสอง อย่างละป่ะ
ตอนแรกดาวก็บอกแล้วแต่ดาวบอกว่าอยากเล่นก็ไปเถอะ
เท่าไหร่หรอหกสองเจ็ดสิบค่ะ
ตอนแรกตาบอกแล้วตาบอกว่า
ตาอนุญาตใช่ไหม
ตอนแรกตาบอกโอ๊ยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
เออไม่สบายจริง
แล้วตอน แล้วตาก็บอกว่าโอ๊ยจะไปก็ไป
หกสองจ้ะลูก
แล้วก็ตายคุณอาน้าแป้งดูแล
แป้งนี้นะ
ไม่ได้ไม่มีใครดูแลใครเล่นน้ำกันทั้งนั้นเลย
กี่ไม้จ้า
เอาสองไม้
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียว
โอ้นะ ปัดใส่นะ แป๊บนึงนะ
อยู่ทางไหนดีวะทางนี้แหละ
ทางนั้นแหละตุ๊ก
ไม่ได้กลัวคนนะ
กลัวกลัวควัน
มัน
เดี๋ยวก็จะบอกว่าทำไมไม่ซื้อมาฝากด้วย โอ้เหลือสองไม้พอดีเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอหนึ่งหมูก่อนนะ
มาละมาละควันมาแล้ว
อนุทอนแปดสิบห้า สองสองใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวข้าวขึ้นมาด้วยนะ สามสิบบาทขอบคุณค่ะ
อร่อย แต่อันนั้นอ่ะ ชาติเหมือนในห้างเลยนะสิบสองบาทอันนั้นอ่ะ ได้ เอาหมูสองไม้ข้าวเหนียวสาม ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะคะ หมูสองข้าวเหนียวหนึ่ง
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยใส่กระเหลือง กี่ไม้คะ
เอาหมูปิ้งสองไม้ข้าวเหนียวสอง
สองหนึ่งหกสักครู่นะคะ
หมูสองไม้ข้าวเหนียว
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่นะคะ หมูสองข้าวเหนียวหนึ่งสักครู่ค่ะ ไม้
ขอโทษจ้ะ
แปดสี่นะ
ไม่เอาเป็นบาทไม่ได้
หมูแปดข้าวเหนียวสี่นะคะขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวสี่อ่ะใส่เอ๊ะไอ้หมู
สองไม้ครับ
สักครู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะจ่ายแล้วนะลูก
ไม่ค่ะคนนี้เอาห้าบาทเลยค่ะ
จ้าแป๊บนึงเด้อ อ่ะ หมูสองข้าวเหนียวไหม ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
แม่ กินนมไม่ด่างไหม
หืม
กินนมไม่ด่างไหม
ข้าวเห เหนียวสี่ห่อ
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวแม่จะซื้อเป็นแพ็คเลยเพราะว่าตอนนี้มันโปรโมชั่นกี่บาท
อ่า
แปดบาท มันแพ็คหนึ่งมีสี่กล่องวันนั้นซื้อเลี้ยงยายอยู่ อยู่หน้ากาบ้า
จ้า
ขายของให้แม่ก่อน
หนูมากินกาบ้านหนูกินแต่งงานกัน
ขายของให้แม่ก่อน
เอา
อยู่หน้าเคาน์เตอร์
สามไม้จ้ะ
ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ เอาตอนนี้เราขึ้นเหนียวก็ไม่ได้
คนเล็กคนเล็กไม่มาเหรอ
คนเล็กมาวันอาทิตย์ค่ะ สลับกันขอบคุณค่ะ แล้ววางให้เลยจ้ะขอบคุณค่ะ พอนไหม
ทอนห้า
โอเคขอบคุณค่ะ กี่ไม้จ๊ะ
เอาสามไม้
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
โอ้ สามห้าจ้ะ
ไปกราหมดจับกราหมด
อืม ค่ะ
ข้าวเหนียวไหม
ปลาลอง
ไม่สุดค่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าอ้วนไม่ขายนี่ข้าวที่ไหนกินเด็ก
เหมือนเรา อยู่กัน
สองไม้ข้าวเหนียวห่อ
มาแล้วแล้วลูกแล้ว ฝนตกเลย
เดินมาฝนตก
อืม
เหนียวห่อ
เหนียวห่อหนึ่ง
เอาไม่ได้มัดอ่ะ เดี๋ยวติดเขาตอบมามัด ผมมีข้าวต้มมัด แล้ว แต่ก็อร่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมแล้วก็ถือว่า เทศกาลกินเจของเราไอเทศกาลกินเจเนี่ยค่ะก็เราก็ยังขายหมูปิ้งดีนะคะก็จะมีฝนตกด้วยนะคะแต่ถือว่าเราก็ยังได้ตั้งสี่กล่องนะคะก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีเพราะหมูปิ้งเนี่ยค่ะเพื่อนๆโดยปกตินะอากาศหนาวหรือเอ้ยอา อากาศหนาวนี่ก็ได้อยู่แต่ถ้าเราทำหมูร้อนๆนะร้อนๆฉ่ำๆลูกค้าเห็นมันน่ากินแต่ถ้าหมูมันเย็นๆก็ไม่น่ากินแต่ว่าด้วยจังหวะตอนเนี้ยคือฝนมันตกแล้วเราก็คือเปิ้ลไม่ได้ขายคนเดียวเนาะช่วงเนี้ยก็มีป้ากับน้องปลื้มมาช่วยนะคะก็ทำให้ หมูเนี่ยก็จะมีความฉ่ำร้อนๆลูกค้ามาเห็นเนี่ยค่ะก็เอ้ยจากคนที่สั่งสามไม้นะเอ้ยเอาสี่ไม้ดีกว่าอะไรเงี้ยเออเคยสั่งสองเอ้ยเอาสามดีกว่ามันน่ากินนะคะอ่าโดยคำของลูกค้าก็คือว่า หมูร้อนๆเนี่ยจะทำให้เขากินได้หลายไม้แต่ถ้าหมูเย็นๆน่ะเขาก็กินได้ไม่เยอะนะคะนี่ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะพยายามทำให้ร้อนๆนะคะลูกค้าก็จะได้ซื้อเยอะๆเนาะเออเราก็จะได้ขายได้ยอดขายเยอะๆนะคะก็สำหรับการกินเจในปีนี้ก็คือวันแรกของการกินเจนะคะในปีนี้นะคะ อ่าก็คือสิบเจ็ด ตุลาคมสองห้าหกสามเนี่ยนะคะก็ถือว่าผู้คนในเขตพื้นที่นี้นะ พื้นที่ที่เปิ้ลขายนะคะต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอย่างเยาวราชเนี่ย คนจะเคร่งการกินเจเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือแบบอย่างเซนหลุยอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็คือกลุ่มจีนแท้เนี่ยเขาจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของเขา อย่างเคร่งครัดนะคะแต่ในส่วนตรงเนี้ยค่ะก็เท่าที่ประสบการณ์นะคะ ก็ปีแรกที่มาขายหมูปิ้งอะนะคะก็ในช่วงเทศกาลกินกินเจนะถือว่าคนกินเยอะนะก็ก็แบบเกือบครึ่งครึ่งอะนะคะในปีนั้นนะก็แบบหกสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยก็คือแบบคนคนกินเจเยอะอะก็เกือบหกสิบเอ้ยเกือบเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะของของการกินเจนะคะแต่พอหลังๆมาคนจะกินเจลดลงเรื่อยๆนะคะก็เท่าที่สอบถามและวิเคราะห์จากลูกค้านะคะก็คือว่าหลายๆคนบอกว่าเอ่อหนึ่งอาหารเจ ราคาค่อนข้างสูงนะคะสังเกตไหมผักจะสูงกว่าปกติเนาะสองนะคะ ก็จะหากินค่อนข้างยากนะคะอ่าราคาสูงหากินยากแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าอาอาหารเจเนี่ยส่วนใหญ่กินแล้วไม่อยู่ท้องนะคะก็จะเป็นพวกแป้งพวก ผักพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตเนาะก็จะกินแล้วมักไม่ค่อยอยู่ท้องแล้วกลุ่มลูกค้าที่เปิ้ลอยู่เนี่ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าของคนใช้แรงงานก็คือของคนทำงานอ่ะเนาะก็คือเออกลุ่มของคนทำงาน <laughs> พีอา พีอา ก็คือกลุ่มของคนทำงานเนี่ยเขาก็ต้องต้องใช้พลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นบางทีการกินเจเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่า กินแล้ว ไม่ไหว บางคนต้องแบบอย่างทำงานห้างที่ลูกค้าบางคนเนาะก็ต้องไปยกของยกอะไรเงี้ยต้องไปแบกไปหามเงี้ยมันมันไม่ไหว พอมันไม่ไหวเขาก็เขาก็ต้องเลือกงานก่อนเนาะเขาก็เลยไม่ได้กินนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งกลุ่มลูกค้าแถวนี้นะคะ ก็ยังเป็นลูกค้าที่แบบไทยเยอะมากกว่าเชื้อสายจีนก็ ไม่ค่อยเยอะส่วนมากก็จะเป็นคนต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้างนะคะ ก็คนคละเคล้ากันไป จะไม่เหมือนพื้นที่ทางเยาวราชอะนะคะ ที่แบบคนจีนเยอะเนาะเนี่ยค่ะก็แต่ว่าปีนี้ถือว่า ปีนี้ถือว่าเออปีต่อมาคนก็การกินเจปีสองสามสี่อ่าปีที่สองปีที่สามปีที่สี่เนี่ยคนก็กินเจน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนจนปีนี้รู้เลยว่ามันแทบจะไม่ไม่คือถือว่าถ้าเปรียบถ้าวันนี้นะก็ถือว่าไม่กระทบ กับการค้าขายหมูปิ้งของของแม่ค้ากทมเลยนะคะ จากยอดขายเพราะว่าเราก็ถือว่าเก็บเร็วนะ อืมเราก็ถือว่าเราเก็บเร็วเราเก็บก่อนสิบโมงเออเราเก็บประมาณสิบโมงอะค่ะเพื่อนๆเออเราก็หมดแล้วอะไรเงี้ยเออถือว่าวันนี้เราก็เก็บไว้แล้วก็เออแบบดูจังหวะคนด้วยอะไรด้วยนะคะก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศคลิป หน้านะคะ จะเอาภาพบรรยากาศของการขายหมูปิ้งในเทศกาลกินเจในวันที่สองมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เออขอเตือนพ่อค้าแม่ค้านะคือต้องบอกว่าทำเลแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันก็ให้เผื่อใจไว้บ้างหรือพ่อค้าแม่ค้าใหม่อะ ที่เริ่มขายในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยอาจจะแบบมันไม่ได้ดั่งใจเนาะหรือว่าอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าการกินเจเขาไม่กินเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอ่อต้องทำใจเนาะว่าเอออาจจะขายของลดลงนะคะแต่อย่างน้อยที่สุดอะก็ขอให้ประคับประคองให้เราทำให้ดีที่สุดทำด้วยความเมตตาเมตตาทำด้วยใจรักนะคะถ้าเรามีเมตตาเราจะไม่ไม่อยากทะเลาะกับใครเนาะแล้วเราก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้ดีๆหรือ เทคนิคดีๆให้กับ พ่อแม่พี่น้อง กันด้วยนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย